สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่คุณน้องคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง For you tarot ทำนายทายทักทุกสถานการณ์ชีวิตรักของคุณ พบกับเอวาอีกแล้วนะคะ กับ short clip pick a card วันนี้ในหัวข้อเขามีคนอื่นไหม คนที่คุณคิดถึงหรืออยู่ในความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้นะคะ เขามีคนอื่นไหม เช่นเดิมค่ะ มีไพ่4กองให้เลือกนะ กองที่1 กองที่2 กองที่3 และกองที่4นะคะ เลือกไพ่ที่ดึงดูดใจของคุณมากที่สุดเพียง1กองเท่านั้น และไปรับฟังคำทำนายกันเลยนะคะ คำทำนายเป็น general reading นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมไม่อินไม่ซีเรียสจนเกินไปนะคะ และคลิปเป็น timeless นะ สามารถเข้ามารับชมรับฟังได้ทุกช่วงทุกเวลาไพ่มีพลังงาน เร็วที่สุด 1-3 เดือนช้าที่สุด 6 เดือนนับจากวันที่คุณมาดูคลิปนี้นะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายเช่นเดิมเรามาบอกรักตัวเองเพื่อรับพลังงานบวกจากจักรวาลนะคะ ขอบคุณรักนะ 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 การที่คุณบอกรักตัวเองในทุกๆวันจะทำให้คุณพบปาฏิหาริย์ของชีวิตได้ในอนาคตนะคะ โอเคค่ะ หลับตาเลือกไพ่กองที่ดึงดูดใจมากที่สุดนะคะ และมารับฟังคำทำนายกันเลย ในหัวข้อเขามีคนอื่นไหมในตอนนี้ คนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ กองที่1คุณได้ไพ่ Seven of Wands นะคะ ไพ่7ไม้เท้า เขามีคนอื่นไหมนะคะ คุณกองที่1เขาคนนั้นที่คุณคิดถึง เอวามองว่า เขาไม่ได้มีคนอื่นนะคะ ในช่วงนี้ เขากังวลในเรื่องของการงาน การแข่งขัน การสมัครงานใหม่ เขากำลังมีอุปสรรคในเรื่องของการงานในช่วงนี้ และยังต้องต่อสู้อุปสรรคในเรื่องของการงานอย่างมากนะคะ เขากำลังมุ่งมั่นในเรื่องของการต่อสู้ อุปสรรคในเรื่องของการงาน การหางานใหม่หรือว่าการจะต้องได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเร็วๆนี้นะคะ เขากำลังต่อสู้ในเรื่องนี้อยู่นะ คุณกองที่1เขาไม่ได้มีคนอื่นนะคะ ต่อไปเราไปรับฟังคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่ใบที่2กองที่2กันเลย คุณได้ไพ่ Knight of Cup นะคะ ไพ่9ถ้วยนะ คุณกองที่2เขามีคนอื่นไหม คุณกองที่2เอวาตอบได้เลยนะคะ ว่าเขามีคนอื่นชัดเจนนะคะ เพราะหน้าไพ่แสดงถึงรักซ้อนรักแทรกนะคะ มีมือที่3เข้ามาแทรกแซงระหว่างความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วแน่นอนว่าต้องมี2บ้านหรือมีแฟนแล้วมีแฟนอีกนั่นเองนะคะ คุณกองที่2โอเค ต่อไปเราไปรับฟังคนที่เลือกไพ่กองที่3กันเลย คุณได้ไพ่ Eight of Pentacles นะคะไพ่8เหรียญนะ คุณกองที่3เขามีคนอื่นไหมเอวามองว่าเขาไม่ได้มีคนอื่นนะคะ ช่วงนี้เขาโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวจากความสามารถของตนเองอยู่นะคะ เป็นคนหาเงินเก่งหาเงินคล่องนะคะเขามีความสามารถเฉพาะตัวมีความคล่องตัวสูงนะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดในช่วงนี้ เขากำลังมุ่งมั่นสร้างฐานะนะคะ เพื่ออนาคตของตนเองนะ ตอนนี้เขาไม่ได้มีคนอื่นเลยนะคะ โอเค กดให้เลยคุณกองที่3เขาไม่ได้มีใครนะ ต่อไปเราไปรับฟังคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่ใบที่4กองที่4กันเลยค่ะ คุณได้ไพ่ Three of Cups นะคะ ไพ่3ถ้วยนะคะ โอเค พลังงานดีนะคะ กดให้เลยคุณกองที่4โอเค คุณกองที่4คุณได้ไพ่3ถ้วยนะคะ กับคำถามที่ว่าเขามีคนอื่นไหม เอวาตอบได้เลยนะคะ เขาไม่มีคนอื่นแน่นอน เพราะในใจของเขาตอนนี้ พบคู่ที่ถูกใจแล้วนั่นก็คือคุณนั่นเองนะคะ เขาอยากแต่งงานกับคุณ อยากสร้างครอบครัวกับคุณ คุณคือความรักที่ดีที่สุดที่เขาค้นพบนะคะ และพบเจอแล้ว ฉะนั้นเขาไม่มีใครแน่นอนค่ะ เขามีคุณคนเดียวนะคะ คุณกองที่4พลังงานดีมากๆเลย เอวาขอกดกระดิ่งให้นะ โอเคสำหรับ short clip วันนี้ pick a card ในหัวข้อเขามีคนอื่นไหมนะคะ ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามช่อง For You Tarot ของเอวาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ออกมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังกันอีกนะคะ และสำหรับผู้ที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อตามข้อมูลด้านล่างได้เลยนะสำหรับคำทำนาย short clip ในวันนี้ เอวาขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและเข้ามาติดตามช่อง For You Tarot ของเอวานะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ